สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเลขไม่ออกแปดศูนย์สี่กับหนึ่งเก้าแปด เหมาโลดมาสี่คอยโลด กราบสวัสดีแมวบโอนกรุบกรุบคเนียทุกทุกท่านสารแนนิวส์นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปสารแนนะครับเรื่องเจ้าพ่อใบ้หวยท่านผู้ชมโอ้โหผมเห็นแล้วผมขำกลิ้งเลยท่านผู้ชมไปเจอเพจหนึ่งนะครับน้องคนนี้นะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่านะครับถ้าเลขไม่ออกตามที่เขาบอกครับเขาขึ้นเป็นตัวหนังสือเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเขาบอกนะครับ ไม่ออกตามนี้นะนะครับ เขาบอกว่าเขาจะเอาปลาร้าเนี่ยลาดหัวตัวเองท่านผู้ชมโอ้โห พอคลิปนี้นะครับถูกเผยแพร่ออกอากาศไปนะครับท่านผู้ชมคนดูล้านกว่าแชร์ สองพัน สามพัน นะท่านผู้ชมแล้วก็คอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวนะครับเพราะว่าเจ้าของเพจนะครับเขาบอกว่านะครับคุณดูวันไหนเพราะว่าเขาจะบอกก่อนเลขออกไม่ใช่บอกหลังเลขออกท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าดูเห็นวันที่สิบนะก่อนที่หวยออกงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมซึ่งสิบหกเมษายนท่านผู้ชมนะครับเนาะเขาเนี่ยนะครับทำคลิปก่อนหวยออกท่านผู้ชมบางเพจนะครับท่านผู้ชมทำคลิปหลังหวยออกแล้วโอ้โหประชาชนครับแห่เข้าไปโอ้โหกดไลค์กดแชร์ยอดดูเยอะแยะมากมายก่ายกองอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่านะครับเขาสามารถโพสต์ตั้งแต่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็เขามาแก้ไขโพสต์ของเขาโดยลงวันที่ที่หลังนะครับท่านผู้ชมอันนี้นะครับมีหลายคนจับโป๊ะได้นะครับเนาะแต่เรื่องราวของน้องคนนี้ท่านผู้ชมไปดูสิครับว่าเขาบอกเลขถูกหรือเปล่าถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วลุย
ขอท้าเลยกันแล้วกันนะครับรอวันที่ สิบหก เมษายนนี้ถ้า เจ็ดศูนย์สามบ่มานะครับ ผมสิเอาน้ำปลาแดกบ้านเฮานี่ลาดหัวนะครับ เห็นเวลาใด เห็นมือใด คอมเมนต์มาเด้อแม่เด้อสำหรับรอวันที่ สิบหก เมษายนนี้ขอให้เล่นน้ำให้มีความสุขเด้อครับแม่ เว้าคำใดเฮ็ดคำนั่นครับแม่ครับ ให้เจ็ดสามออกเจ็ดสองโอ้ย เอาน้ำปลาแดกเนี่ย หืม เอาลาดเลยเด้ โอ้ย อ่ะรอวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ใครอยากตามตอนนะครับ กดติดตามไว้ เดี๋ยวผมมาแบ่งปันให้คือเก่าครับ โอ้
เพิ่นสี่ห้าท่านผู้ชม หาเฮ็ดไปทั่วอะไรหำ <laughs> เป็นเตยหัวท่านผู้ชมบอกเลขเขาผิดท่านผู้ชมก็ต้องลงโทษตัวเองท่านผู้ชมเพื่อจะไม่เอาเปรียบแฟนคลับนะครับที่เขาเข้าดูบางคนนะครับท้าไว้ไม่กล้านะครับแต่ว่าน้องคนนี้นะครับเขากล้าทำเขากล้าจริงๆนะครับท่านผู้ชมเอาน้ำปลาแดกนะครับราดบนหัวโอ้โห เดือนนี้ท่านผู้ชมสิบหกเมษายนนะครับที่ผ่านมานะครับเลขออกสองสองเจ็ดนะครับเนาะโอ้โห สำนักใบ้หวยท่านผู้ชมโอ้โหใบ้มาไม่เข้าสักอันเลยท่านผู้ชมไม่มีเข้าเลยท่านผู้ชมไม่มีฉากไม่มีเฉียดเลยท่านผู้ชมไอ้สำนักดังๆท่านผู้ชม <laughs> ใบ้ตัวเลขนะครับบางคนก็ทำมือทำนิ้วนะครับไม่นะครับเพราะว่าเลขมันออกอยู่นู่นนะครับข้อมูลที่กองสลากท่านผู้ชมอันนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าหมอดูมันก็คู่กับหมอเดานั่นแหละท่านผู้ชมส่วนตัวผมนะครับท่านผู้ชมที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปท่านผู้ชมผมซื้อเลขนะครับเป็นเลขบ้านเลขที่ผมท่านผู้ชมนะครับหนึ่งเก้าแปดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เลขแปดศูนย์สี่เนี่ยผมซื้อมา สามสี่ ปีแล้วรู้ไหมเลขอะไรนะครับวันนั้นนะครับเป็นวันที่พ่อผมเสียชีวิตท่านผู้ชมแล้วก็นะครับเลขฝาโลงเนี่ยแปดศูนย์สี่มันบ่ออกจากเถื่อท่านผู้ชมเออทางงวดนี้นะครับ มันบ่ออกนะเจ้าเตรียมรถเหมารถมาสี่ผมรถอืมเหมารถมารถผมไม่หนีไปไหนนะครับผมจะอยู่นี่แหละนะครับตำบลหนองยิงทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ผมไม่หนีไปไหนถ้าเจ้าบ่ถือเลขเจ้าเหมารถมาสี่เขารถคอยถ่ายเจ้าสี่อยู่นี่แหละ <laughs> อันนี้อันนี้อาจารย์สารแนนะ อาจารย์สารแนก็คือสารแนไปทุกเรื่องนะครับเนาะแล้วก็สารแนเรื่องเกี่ยวกับนะครับโชคลาภนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านะครับผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับชอบเสี่ยงโชคท่านผู้ชมแล้วก็นะครับสองปีที่ผ่านมาผมไม่เคยถูกเลขเลยท่านผู้ชมเออท่านใดเคยถูกเลขบ้างท่านผู้ชมก็นะครับสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับเพราะว่านะครับมันนานมากท่านผู้ชมเงินที่เราเราถูกท่านผู้ชมซื้อมันไปหมดแล้วท่านผู้ชมฉะนั้นนะครับอย่าไปซื้อเยอะนะครับถ้าซื้อเยอะเมื่อไหร่ท่านผู้ชมเอ้ยนะครับโอกาสที่คุณจะเสียตังค์อากาศที่โอกาสที่นะครับคุณจะเสียอกเสียใจมันมีเยอะท่านผู้ชมเนื่องจากนะครับเลขนะครับ มัน มันออกยากนะครับที่มันจะออกตรงของเราดวงจริงๆนะครับท่านผู้ชมถ้าใครไม่มีดวงเนี่ยถือว่านะครับไม่ถูกบางคนนะครับเขาให้โคโลแต่ว่ามีตังซื้อท่านผู้ชมบางคนนะครับมีตังซื้อแต่หาซื้อไม่ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรเขาอั้นหมดเขาไม่ให้ซื้อแล้วก็อีกอย่างนึงครับถ้าคุณไปซื้อเลขสามตัวนะครับกับรัฐบาลใช่ไหมสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านผู้ชมนะครับมันก็ไม่ได้นะรางวัลที่หนึ่งมันต้องมีหกตัวถ้าคุณได้เลขเนี่ยมีชาวบ้านอยู่ข้างๆบ้านผมนะครับท่านผู้ชมไปเจอธูปท่านผู้ชม ให้เณรนะครับขออนุญาตเอ่ยเอ่ยชื่อกันแล้วกันป้าส้มนะครับอยู่ข้างบ้านผมในหมู่ห้าท่านผู้ชมเขาให้เณรไปดูธูปนะครับบนบนอะไรงานงานส่งน้ำท่านผู้ชม เณรไปเห็นนะครับเลขสองสองเจ็ดนะครับแล้วก็ไม่บอกย่าบอกยายท่านผู้ชมอืมบอกยายส้มนี่แหละท่านผู้ชมเออยายส้มก็หาซื้อไม่ได้ท่านผู้ชมเออรถก็ไม่มีไปซื้อนะครับจะไปหาซื้อที่ไหนก็ทำไม่เป็นครับจะไปซื้อในวงในเว็บอะไรที่เขาอ่ามีขายกันน่ะก็ทำไม่เป็นท่านผู้ชมเออแล้วก็นะครับไปซื้อเห็นลอตเตอรี่เขามาขายท่านผู้ชมบ้านเราก็จะมีขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมนะครับแล้วก็มีคนขายสลากกินแบ่งนะครับเอามาท่านผู้ชมก็ได้นะครับได้เลขสองสองเจ็ดแต่ตัวหน้ามันไม่ใช่ท่านผู้ชมก็เลยไม่ถูกท่านผู้ชมโอ้ยนี่แหละเขาเรียกว่ามีโชคนะครับแต่ไม่มีลาภท่านผู้ชมคือไม่ได้ท่านผู้ชมไม่ได้เลยนะครับไม่เสียดายจริงๆท่านผู้ชมถ้าบอกผมเนี่ยไม่รอดนะนะสองสองเจ็ดนี่โดนแน่นอน <laughs> แล้วก็บ้านข้างๆหมู่หกท่านผู้ชมอันนั้นน่ะนะครับท่านผู้ชมเล่าให้ฟังเลยก็แล้วกันเพราะว่าร้านของญาติของ วี เจ นะครับของน้องบัวหอมศรีหานาถเนาะอยู่หมู่หกท่านผู้ชมเขาทำบุญนะครับวันสงกรานต์ท่านผู้ชมบ้านเลขที่เขารู้สึกว่าสี่สองเจ็ดอะไรนี่แหละนะครับท่านผู้ชมอ่านะแล้วก็นะครับทะเบียนรถของเขาเนี่ยแปดห้าอันนี้ก็ถือว่าโชคจริงๆท่านผู้ชมโอ้ออกทั้งหมดทั้งมวลเลยท่านผู้ชมทั้งสามตัวสองตัวเนี่ยเขาเรียกว่าโชคถ้าคนไม่มีโชคอย่างเราเราเนี่ยท่านผู้ชมซื้อเข้าไปเถอะซื้อเยอะๆมันยังไงก็ไม่ถูกบางคนบางคนซื้อเป็นกองๆเลยนะลอตเตอรี่ท่านผู้ชมซื้อ สามพัน สี่พัน ท่านผู้ชม สามพัน สี่พัน บาท สามสิบ สี่สิบใบ ไม่ถูกก็มีท่านผู้ชมบางคนซื้อใบเดียวก็ถูกอันนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับไม่ใช่ซื้อมาเป็นกระแผงเลยนะครับร้อยใบนะครับร้อยใบเนี่ยคุณต้องไปซื้อเลขที่เขาเรียงมาตั้งแต่ศูนย์ศูนย์จนถึงเก้าเก้าคุณจะถูกนะครับเลขสองตัวท่านผู้ชมถ้าฟุกหน่อยนะครับคุณจะอาจจะถูก สองไอ้สามตัวท้ายกับสามตัวหน้าแต่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสมมุติไม่มีสามตัวหน้าสามตัวหลังคุณไม่ถูกเลยคุณถูกแค่สองตัวนะครับท่านผู้ชมสองตัวได้เงินเท่าไหร่ สองพัน บาทนะครับคุณคุณหมดตังค์ไปเท่าไหร่นะตรงนั้นนะครับหมดตังค์ไปละร้อยใบมุดใบละแปดสิบ แปดพันนะครับคุณขาดทุนนะฉะนั้นนะครับ ประชาชนที่เขาขายเลขเนี่ยท่านผู้ชมเขาพยายามขายให้หมดนะครับถ้าขายไม่หมดมันจะเข้าเนื้ออาจจะมีอยู่นะครับฟุกๆนะครับคนที่ไม่ซื้อเลขเขานะครับคือเป็นเลขตัวดังตัวเก่งอะไรเนี่ยนะครับแล้วเลขที่มันออกนะมันดันไปอยู่ไอ้ตรงที่เขาไม่ซื้อท่านผู้ชมขายก็ขายไม่ได้นะครับเอาไปมาตัวเองถูกซะเองอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเมียนสเดตีดนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเนาะอยากรู้ว่าสารแนนิวส์นะครับจะไปสารแนเรื่องอะไรมาใหม่ลงเข้ามานะครับกดติดตามไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ